Chatgpt สำหรับมือใหม่ วิดีโอเข้าใจง่ายทำตามได้จริง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน Chatgpt แบบง่ายๆสไตล์มือใหม่ กันครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะยาก เพราะผมจะพาไปทีละขั้นตอนพร้อมเคล็ดลับที่จะทำให้คุณใช้ Chatgpt ได้อย่างสนุก และมีประสิทธิภาพแน่นอน พร้อมแล้วไปลุยกันเลย Chatgpt คือ เอ ไอ Chatbot อัจฉริยะที่สามารถตอบคำถามสร้างเนื้อหาเขียนโค้ด หรือแม้แต่แต่งเพลง ได้มันเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่พร้อมตอบทุกคำถามของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ทำไมต้องใช้ Chatgpt เพราะมันช่วยประหยัดเวลาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และเปิดโลกแห่งความคิดสร้างสรรค์ให้คุณได้แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ลองนึกภาพว่าคุณสามารถสร้างบทความคุณภาพได้ในเวลาไม่กี่นาทีหรือหาไอเดียใหม่ๆ ได้อย่างง่ายดายแค่นี้ก็น่าลองแล้ว ใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรกคือการสมัครใช้งาน Chatgpt ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ OpenAI แล้วคลิก Sign up กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน หรือจะสมัครผ่านบัญชี Google หรือ Microsoft ก็ได้สะดวกสุดๆ เมื่อสมัครเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ หน้าตาของ Chatgpt จะเรียบง่ายใช้งานง่าย ไม่ต้องกังวลว่าจะงงครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือการใช้งาน Chatgpt ครับ หลักการง่ายๆ คือ ถามอะไรได้อย่างนั้น ลองพิมพ์คำถามของคุณลงไปในช่องแชทแล้วกด Enter Chatgpt จะตอบคำถามของคุณอย่างรวดเร็ว ลองถามคำถามง่ายๆก่อนเช่น วันนี้อากาศเป็นอย่างไร หรือแนะนำร้านอาหารอร่อยๆในกรุงเทพหน่อย เพื่อทำความคุ้นเคยกับการทำงานของ Chatgpt นอกจากถามตอบแล้ว Chatgpt ยังสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาได้หลากหลายลองสั่ง ให้ Chatgpt เขียนบทความสั้นๆเกี่ยวกับประโยชน์ของการออกกำลังกาย หรือแต่งเพลงรักหวานๆสักเพลงก็ได้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากการใช้งาน Chatgpt มีเคล็ดลับง่ายๆที่คุณควรจำไว้ครับ ตั้งคำถามให้ชัดเจน ยิ่งคำถามของคุณชัดเจนเท่าไหร่ Chatgpt ก็จะยิ่งตอบได้ตรงจุดมากขึ้นเท่านั้น ใช้คำหลักที่เกี่ยวข้อง การใช้คำหลักที่เกี่ยวข้องจะช่วยให้ Chatgpt เข้าใจสิ่งที่คุณต้องการได้ดีขึ้น ลองปรับเปลี่ยนคำถาม หากผลลัพธ์ที่ได้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ลองปรับเปลี่ยนคำถามหรือใช้คำที่แตกต่างกัน ให้ข้อมูลเพิ่มเติม หากคุณต้องการผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เราสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมแก่ Chatgpt Chatgpt สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลากหลายลองดูตัวอย่างเหล่านี้ครับ การเรียนช่วยหาข้อมูลทำรายงานหรือติวข้อสอบ การทำงานช่วยเขียนอีเมลสร้างสไลด์นำเสนอหรือคิดไอเดียใหม่ๆ การท่องเที่ยวช่วยวางแผนการเดินทางแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือแปลภาษา ความบันเทิง ช่วยแต่งเพลงเขียนบทกวีหรือเล่าเรื่องตลก เป็นยังไงกันบ้างครับ การใช้งาน Chatgpt ไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ลองนำเคล็ดลับที่ได้เรียนรู้ไปปรับใช้แล้ว คุณจะพบว่า Chatgpt เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และมีประโยชน์อย่างมาก อย่าหยุดเรียนรู้และทดลองสิ่งใหม่ๆ นะครับ เพราะ Chatgpt ยังมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมาย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ และถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมจะพยายามตอบทุกคำถามครับ นอกจากนี้ ผมยังมีคอร์สเรียน Chatgpt ฉบับเต็ม ที่จะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับมืออาชีพ ถ้าสนใจติดต่อผมผ่านทางไลน์เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ